สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเชิญท่านสดับรับฟังธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์หมาบัวยาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจ,จังหวัดอุดรธานีได้นะบัดนี้ นะโมตัสสะพระวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุทานสัมปทาอารัคสัมปทาสมาชีวิตากันยานมิตตาตีบัดนี้จะแสดงธรรมเพื่อชี้แนวทางดำเนินแก่บรรดาท่านผู้อยู่ครองเดือนซึ่งมีกิจธุระมาสยากที่จะดำเนินให้ตัวถึงและสม่ัตเเสมอโดยไม่ผิดพลาดได้ เพราะการงานและสังคมความเกี่ยวข้องในระหว่างหมู่เพื่อนด้วยกันมีมากซึ่งอาจเหลือวิสัยที่จะทําให้ถูกต้องเสียทุกอย่างถ้าไม่ได้สำเนียกศึกษาไว้พอประมาณคนเราที่ทําตนให้พลาดท่าลงไปจนถึงกับตั้งตนไม่ได้เนื่องจากการศึกษาน้อยหนึ่งมีการศึกษามากแต่ขาดการยับยั้งน้ําใจหนึ่ง จึงเห็นสิ่งใดที่ตนชอบเลยเข้าใจว่าดีและเป็นประโยชน์ไปเสียทั้งนั้นจึงเป็นเหตุให้ทอดตอนลงเป็นท่าแห่งความผิดนั้นๆโดยไม่รู้สึกตัวเพราะงานทุกชิ้นพึงทราบว่าเป็นคู่มิตรกับเจ้าของงานคนชั่วก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับสุภาพชนทั่วๆไปจึงยากที่จะสังเกตเลือกคบเท่าที่ควรถ้าผป้สนใจใกล้ต่อความดีจริงๆแล้ว ก็พอจะทราบได้ในลักษณะของงานที่ชั่วและคลุณเลวสามว่ามีต้นเหตุอันไม่ดีขึ้นกับรูปงานและตัวของเขาเองเช่นผลงานอันเกิดจากทุจริตมีการต้นสะมมเป็นต้นยอมทำปุณน,นั้นได้รับโทษมีประการต่างๆเช่นติดคุกนอนอยู่ในเรือนจำจนกลายเป็นคนอับแสงประเสียทั้งร่างมีแต่ความทุกข์ทรมานตลอดเวลาที่ตนยังโวย ผลคำนั้นอยู่เมื่อผลของความชั่วประกาศตัวให้เราทราบว่าไม่ดีตลอดการเช่นนี้แม่ผู้จะทําความชั่วจึงเริ่มประกาศตัวว่าจะเป็นคนพาลในขณะเริ่มลงมือทําเพราะฉะนั้นความชั่วกับคนชั่วจึงพอสังเกตได้ในขณะเดียวกันซึ่งพอจะหาทางหลีกเลี่ยงได้โดยมารยาทอันดีงามของเราตราที่บอกไว้ให้เราทราบว่า เขาเป็นคนชั่วก็ประทับไว้กับกายวาจาใจของเขาอยู่แล้วในอันดับต่อไปที่เราจะควรทราบก่อนอื่นคือตัวเราผู้พร้อมอยู่แล้วที่จะทําทั้งความดีและความชั่วอยู่ทุกขณะจึงควรสํานึกและปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีเพื่อดําเนินงานให้ได้ผลเท่าที่ควรแต่ต้นจนวนสาหานแห่งชีวิตหลักธรรมที่ท่านวางไว้มี เพื่อประการคุณภาพของบุคคลไม่ให้ทอดตนลงสู่ความเดียวสามมีอยู่มากแต่จะยกมาสแสดงพราอเหมาะกับนิสัยของผู้ปฏิและกำลังของผู้ปฏิบัติมีดังนี้อิทธิทูโตปุริษะทูโตยาเป็นคนชอบอวดรูปโฉมพนมวันในรูปร่างสวดทรงและความงามของตนจนเกินไวัและความพอดี จะเป็นคนทําลายศักดิ์ศรีและความงามอันน้ําค่าคือคุณธรรมภายในใจของตนให้ขาดสะบ,บั้นลงทั้งขาดความนับถือของสังคมผู้ดีและไม่เป็นที่ไว้วางใจของครอบครัวตลอดผู้ปกครองทั่วๆัวไปเพราะคนที่เป็นนักเลงหญิงและนักเลงชายยอมกลายเป็นคนเจ้าชู้ชอบสนุกสนานในทางการมารมณ์โดยไม่รู้สึกตัว ที่กินอยู่รับนอนไม่เป็นหลักเป็นฐานชอบเที่ยวในสถานที่มีสิ่งย่วยวนใจให้เพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลาและชอบถือเอาที่เช่นนั้นเป็นที่กินอยู่รับนอนโดนลืมตัวลืมการงานบ้านเรือนหมดความสนใจในทางให้เกิดประโยชน์แก่ตนและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาจะมีกินมีใช้หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหวัวตัวร้อนแม้จะเป็นจะต,ตายเขาไม่สนใจทั้งนั้นสมบัติเงินทองจะหมดไปเพราะสิ่งโยวยนใจย่อมเป็นที่พอใจของเขาไม่เคยตั้งเรียกบวกรบในรายรับจ่ายของผลว่าได้มาและเสียไปเท่าไหร่และเสียไปเพราะเหตุใดบ้างคนเราลงได้เป็นนักเลงแล้วไม่ว่านักเลงอะไรต้องเป็นนักจ่ายขึ้นหน้าเสมอเพราะฉะนั้นการเป็นนักเลง จึงทาให้เสื่อมเสียนิสัยและโภคทรัพย์ท่านจึงเรียกว่าอบายมุกคือทางแห่งความเสื่อมสุราตูโตยาเป็นนักเลงดื่มสุราจะเป็นเหตุให้เสียทั้งทรัพย์และก่อการทะเลาะวิวาทเมื่อดื่มเข้ามากๆทําให้เกิดโรคถูกติขินินทาหมดมรญยาอันดีงามและหมดยางอายต่อบุคคลทุกท่านหมดความเคารพในสถานที่และบุคคลควรเคารพ ทั้งทอนกําลังสติและปัญญาลงโดยลาดับความจริงถ้าสุราในนักเลงสุราได้แพร่ไปในสถานที่ใดมากที่นั้นไม่ค่อยจะได้รับความสงบสุขแต่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมีกะการเลอะเบาแวงฆ่าฟันดันแทงถึงตายเพราะริสุราก็มีมากดังปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวันแม้จะใช้นามแฝงว่า เป็นยาเสริมบ้าหรือยาผิดบ้าก็คงจะไม่ผิดเพราะคนดีๆมีสติสมบูรณ์เหล่านี้เองพอดืม่มยาเสริมหรือยาผิดนี้เข้าไปพอสมควรแล้ว,วไม่เพียงกี่นาทีจะเห็นสมุนของความไม่มีสติเริ่มแสดงออกมาทันทีเป็นอาการอวดมั่งอวดมีอวดดีอวดฉลาดและอวดเก่งกล้าสามารถจะปราดออกมาทางกายวาจาทันที พระฤทธสุราเข้าไปทำลายใจให้เสียหลักแล้วสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องรักษาใจต้องล้มละลายไปตามๆกันมีแต่ฤทธสุราเข้าควบคุมหัวใจท่าเดียวจึงสามารถฆ่าได้ทั้งลกูกทั้งเมียและญาติมิตรสหายตลอดบิดามารดาผู้บังเกิดกล้าวผู้สาเลี้ยงดูมาแต่วันตกครอดทั้งนี้เพราะอำนาจฤทธดีกรีมันสูงจดฟ้าจนมองลงมาเห็นคนในเมืองมนุษย์ ตัวเล็กเท่าหนูไปถ้าริสุราได้ออกหน้าในสังคมและวงงานในแล้วต้องกลายเป็นสังคมและวงงานที่แหลกเหลวไปท้งนั้นไม่มีความเรียบร้อยสวยงามจะตั้งอยู่ได้เพราะฤทุราเป็นเหตุเลยเพราะฉะนั้นนักปราดท่านเห็นภัยอันจะเกิดจากิสุราว่าจะทำความเสียหายให้แก่มวลมนุษย์ผู้รู้เท่าไม่ถึงการ จึงรีบห้ามไว้เสียแต่ต้นมือเพื่อผู้สนใจคลายต่อความเจริญจจตนและส่วนรวมจะมีทางดิกเลียงไปได้การเบ็นคุณจจตนและส่วนรวมทางด้านพระศาสนาท่านถือว่าเป็นโรคร้ายสามารถทําลายสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมนุษย์ให้เสียไปเพราะสุราเป็นตัวก่อเหตุส่วนทางโลกผู้แสดงไม่ค่อยมีความฉลาดพอจึงไม่สามารถนํามาแสดงให้ท่านผู้ฟังได้ทราบโดยละเอียดว่า การดื่มสุราได้ผลดีพอที่จะสามารถทําคนบ้าหรือคนชั่วให้กลายเป็นคนดีมีความฉลาด,ลาดตาบเลืองได้อย่างไรบ้างจึงขอให้เป็นหน้าที่ของท่านผูกเคยผ่านโลกมานานวิิจัยกันเองนีเพียงกล่าวตามหลักธรรมที่ท่านว่าสุราทูโตเป็นความเสื่อมเสียนิสัยและโภกรัพย์ของมวลมนุษย์ได้ทางหนึ่งเท่านั้นอาขาทูโตอย่าเป็นนักเล่เล่นการปน,นัน ก็การพนันมีหลายประเภทจนไม่สามารถจะนับอ่านได้เพราะผู้ชอบทั้งในทางนั้นผลิตกันขค้นทุกวัวเราควรทำความเข้าใจอย่างง่ายๆว่าการหนังแพ้หวังชนะมีเงินทองหรือสิ่งของมีค่ามากหรือน้อยก็าตามเป็นเครื่องตอบแทนในความแพ้ความชนะนั้นๆเรียกว่าการพนันทั้งนั้นผู้ชอบเรีนการพนันจนติดนิสัยแล้วต้องเป็นนักพิษแปร ทางกลยายาเพื่อล่อลวงทรัพย์จากคนอื่นมาเป็นของตนพูดฟังง่ายๆก็ว่านักความจิงหายจินนั่นเองเรียกว่าทําตนให้หมดความเชื่อถือไม่มีใครไว้วางใจได้เหมือนว่านอนสัตว์ประเภทนี้แม้ใครๆจะนํามาเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นเวลานานจนคุ้นและเชื่องต่อเจ้าของแลว้วก็ตามแต่จะประมาทนอนใจในสัตว์ประเภทนี้ไม่ได้อยู่นั่นเองพอเจ้าของบ้านเผลอเมื่อไร ถ้าได้โอกาสก็ทับถ้วยทับชามทุกต่อยหม้อข้าวหม้อแกงอัดฉีเสื้อผ้าและทำลายสิ่งของมีค่าในบ้านตลอดจนเอาไฟเผาบ้านเพาเรือนให้ไหมแหลกเป็นจุนวิจุนไปหมดไม่มีอะไรเหลือเพราะฉะนั้นสัตว์ประเภทนี้ใครจะนํามาเลี้ยงไว้ต้องผูกล่ามหรือขังไว้ในกรงจะปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนสัตว์เลี้ยงอื่นๆย่อมไม่ได้และเป็นสัตว์อันใคๆไว้ใจไม่ได้ตลอดการด้วย นักเลงเล่นการพน,นันก็มีลักษณะเช่นเดียวกันโทษที่ตนได้รับย่อมมีการก่อเวรกับผู้แข่งขันหนึ่งเสียทรัพย์โดยปราศจากประโยชน์หนึ่งเสียนิสัยกายเป็นคนอันไกลไไม่เชื่อถือหนึ่งชอบเป็นพโมยเพราะการพน,นันเป็นต้นเหตุหนึ่งทรัพย์มีมากน้อยย่อมหมดไปเพราะการพน,นันทรัพย์ที่ได้มาก็เพื่อการพน,นันแม้การแสดงหาทรัพย์ก็ชอบแสดงหาในทางที่ผิด สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไม่ชอบแต่งงานด้วยเพราะกลัวจะเผาผลาญทรัพย์สินและพาเขาให้ล่มจมเสียอธิบายเพียงย่อๆพอเป็นคติเครื่องเตือนใจให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าการเป็นนักเลงเล่นการพรนันเป็นความเสื่อมเสียทิสายและโภกะทรัพย์ได้ทางหนึ่งปาปะาหมีตโตยาคบคนชั่วเป็นมิตรและมีความสนิทสนอกับคนชั่วจนพาตัวให้เสียไปด้วย คาว่าคนชั่วมีหลายประเภทนับคนชั่วสามจำพวกที่กล่าวแล้วเขาต้นเขาด้วยพูดฟังง่ายๆก็คือคนในลักษณะสามจำพวกจัดเป็นป่าปมิตรคือเป็นบุคคลไม่ควรครบทั้งนั้นเพราะเป็นคนประเภทอันไกลไม่พึงปรารถนาอยากครบค้าสสังคมไปหามาสู่นอกจากพวกของเขาเองเท่านั้นเป็นคนชอบเอาเปรียบรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเช่นชอบลักขโมยตีชิงยิ่งลาว ล้นจี้ตัดช่องย่องเบาสแสวงหาอาชีพโดวยวิธีเอาน้ำยอกหัวใจคนอื่นเพื่อเอาเลือดหัวอกเข้ามาบำรุงชีวิตหรือครอบครัวของตนเป็นตน้นเรียกบางคนถดเคล้าปัญญาเพราะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการงานที่ชอบทำอันเกิดจากกำลังปริแย้งของตนเหมือนอย่างปนเมืองดีทั่วๆไปความเคลื่อนไหวของเขาทุกๆอาการฉัสอนเห็นว่า เป็นเสือร้ายอยู่ในตัวซึ่งใ,ใครจะปึงระหวังเสมอโทษใน,นความเป็นพาลหรือพวกปาปมิตรการจะอยู่หลับนอนไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนคนธรรมดามีการหลบหลีกซ่อนตัวอยู่เสมอและชอบเที่ยวหาก,กินหรือเสวงหารายได้ในเวลากลางคืนยามดึกสงัดซึ่งเป็นเวลาพลเมืองดีหลับนอนสิ่งของที่ได้มาในทางผิดกฎหมาย ต้องเก็บซุ้มซ่อนในที่ลี้ลับเสมอของบางอย่างต้องเก็บซ่อนไว้นอกบ้านไม่ยอมเก็บไว้ในบริเวณบ้านเือนเพราะกลัวจะเป็นภยัยจากตนเองหรือครอบครัวการกินอยู่หลับนอนของคนพวกนี้ไม่มีความสบายเพราะต้องระวังภัยจากเจ้าของทรัพยบ้างจากเจ้าหน้าที่บ้างซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะมาทางไหนและเวลาใดปากและท้องมีความอิ่งอมชำราน ด้วยอาหารปัจจัยที่เดิมาด้วยการยื้แย่งจากคนอื่นแต่ใจกลายเป็นไฟพระรนขอนตนเองอยู่ตลอดเวลาหาความสบายเปิดเผยและอิสระเสียดียางคนธรรมนาไม่ได้ชีวิตของคนชั่วเป็นการเสี่ยงพายอยู่ทุกขณะและไม่ทราบว่าคอากับศีรษะจะขาดจากกาันตกไปเสียบอยู่บนหัวตอ่อหรือผูกแวนอยู่บนกิ่งไม้ต้นไหนเวลาใดจึงจัดว่าเป็นภาระอนะันหนักสำหรับ ความเป็นอยู่ของคนพาลประชุบันคนผู้มุ่งความเป็นลนอิมมิลีมีอิสระในความเป็นอยู่หลับนอนของตนและต้องการชีวิตให้มีคือมีแปรจึงไม่ควรครบป,าปราบมิตรคือคนพาลอย่างน้อยต้องหวังเอาเปรียบพรรัฐจากเราจนได้ไม่ยอมขัดทุนเพราะการครบกับใครๆท่านจึงวรียกว่าเป็นทางเสื่อมเสียนิสัยและโภกทรัพย์ได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเราเว้นจากความหายนะคือความชิบหายสี่อย่างให้แล้วเราควรตั้งตนอยู่ในธรรมของผู้เจริญด้วยทรัพย์คือทางเดินของเศรษฐีจะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์มีเงินมากซึ่งเกิดจากกําลังปีแข้งของตนตามภาษิทที่ยกขึ้นไว้นับเบื้องตนนั้นว่าอุทนาสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ไม่ว่าทางใดนักก็เอาเบาก็ารับ ไม่มีการตำหนิงานว่าหนักไปหรือมากไปเพราะเห็นว่างานคือบ่อกเกิดแห่งเงินหรือพ่อแม่ของเงินถ้าไม่มีงานเงินก็มีขึ้นมาไม่ได้ตั้งหน้าทำงานเพื่อเงินจริงๆไม่ลบหลีกปีดงานตื่นแต่ดึกเรื่องทำงานแต่เช้าไม่ขี้เกียจนอนตื่นสายและไม่เบื่อหน่ายในงานที่จะบรรดาลเงินโดยถือว่าเมื่องานมากเงินก็มากไหลหลากมาทุกทิศทุกทาง จึงกลายเป็นเจ้าของสมบัติขึ้นมาอย่างรวดเร็วนี่คือคุณแห่งความขยันมันประกอบการงานยอมบรรดาลคนให้เป็นเศรษฐีไม่เลือกนาว่าเป็นใครขอให้มีความขยันมันประกอบการงานอันเป็นเหมือนแม่เหล็กเท่านั้นยอมสามารถดึงดูดสมบัติมาได้ทุกประเภทและข้าสู่เขียดแดนแห่งความขยันทอมทนไปด้วยสมบัติเงินทองกองทรัพย์ นึกอันใดก็ได้ตามใจหวังจนกลายเป็นเทพบันดาลขึ้นมาเป็นเจ้าครองข้อใจของเศรษฐีผู้มีเงินมากให้ปรากฏเด่นในหมู่ชนเพราะอำนาจความขยันเป็นธรรมบรนดาลพาสิทธ์ข้อที่สองว่าอารักษสัมปทาเป็นผู้พร้อมแล้วที่จะในการเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมนี่คือตู้เซฟ เพื่อเก็บทรัพย์ที่ได้มาจากความขยันไม่ให้รั่วไหลออกไปโดยฉะนี้เพราะ,ะทรัพย์ที่ได้มาเมื่อไม่มีที่เก็บย่อมมีอาดอาจสูญหายไปได้ไม่อย่างยืนตามธรรมดาคนเราเมื่อมีเงินมากอาจดื่มตนถือว่าตนเนียมนาจอาจจับจ่ายทรัพย์ให้หมดไปในวันเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาจึงเป็นยาขนานอกีกแก้ความพุ่มเผื่อสุลุ่ส่ายความไม่รู้จักประมาณเสียได้ กายเป็นคนประหยัดทรัพย์ขึ้นมาเมื่อมีธรรมรักษาสมบัติก็อบอุ่นไม่ร้อนโดนหาทางออกเพราะเรามียากแก้โรคพุ่มเผืยเสียได้แต่ต้นมือจึงไม่กลายเป็นโรคระบาดสังหารทรัพย์จำนวนมากให้เสียไปกลายเป็นคนมีสมบัติเป็นเครื่องประดับตัวและเป็นสง่าราศีแก่วงศ์สกุลอีกด้วยข้อที่ 3, สมสมชีตาการดำเนินการครองขีด ไปด้วยความสม่ำเสมอไม่ให้ฝุดเคืองหรือฟุ่มเฟือยจนเกินไปเป็นผู้มีหลักเหตุผลในการเก็บรักษาและการจับจ่ายประจำตนตลอดเวลาไม่เก็บรักษาจนตนเองเกิดความฝุดเคืองและจับจ่ายจนฟุ่มเฟือยเกินไปซึ่งเป็นการผิดทั้งสองทางเพราะทราบถือว่าเป็นคู่ชีวิตในคราวจําเป็นถ้าจําเป็นก็ต้องจ่ายเพื่อถ่ายตอนเอาความสะดวกมาสู่ตน เท่าที่เห็นสมควรตามความจำเป็นที่เกิดขึ้นมากหรือน้อยแต่จะเห็นจำเป็นเประเสียทุกอย่างก็เกินไปเพราะสมัยทุกวันนี้สิ่งที่จะผ่านมาเพื่อทำลายทรัพย์มีมากมายจนตามแก้ไม่ทันคนที่มีรายได้มากๆแต่กลับจนก็เพราะความไม่รู้จักประมาณเห็นการจ่ายเป็นของดีเสียท่าเดียวไม่เห็นคุณค่าในการเก็บรักษาทรัพย์ แม้จะมีมากจึงถูญหายไปราวกับว่ามีปีกแทาจริงปีกหรือหางของทรัพย์ไม่มีแต่อาศัยปีกหางของความฟุ้งเฟอ้อเห่หืมของความขนองและความไม่รู้จักประมาณพาบินหนีไปทั้งวันทั้งคืนคือพาบินเข้าไปตามชามข้าวต้มขนมอาหารว่างมัางโก,โกโก้กาแฟบ้างตามโรงนิเกะละครบ้าง ตามโรงภาพยนตร์บ้างตามรถยนต์รถไฟแท็กซี่บ้างเพื่อขับขี่ท่องเที่ยวด้วยความขนองพร้อมตัง้งเครื่องประดับเลีกๆน,น้อยๆโดยไม่จำเป็นและแม่คำนึงถึงความลำบากมันจะเกิดมีแก่ตนในการข้างหน้าพาบินเข้าไปในโฮเทลบ้างในครับที่ขับกีบ่บำรุงบำาเรือบ้าง บินเที่ยวตาอ,อากาศตามสถานที่ต่างๆบ้างทั้งนี้นวนแลแต่เป็นสถานเป็นสิ่งของนิสถานที่ที่จะคอยสังหารทรัพย์ให้เสียไปโดยไม่จําเป็นเมื่อตรองดูแล้วสิ่งของนิสถานที่ดังกล่าวถ้าใครลงได้ก้าวเข้าไปแล้วยอมเป็นเช่นกับโคตัวก้าวเข้าไปสู่โรงฆ่าทรัพย์มาเห็นโคตัวใดจะรอดพ้นชีวิตออกมาได้ นอกจากจะแปลสภาพเป็นเนื้อเป็นหนังของโคออกมาเท่านั้นบกคนผู้พาทรัพย์ข้าวเข้าไปสู่สถานที่ดังกล่าวแล้วก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับโคฉะนั้นขณะที่ก้าวเข้าไปทรัพก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าไปด้วยแต่ขากลับทรัพย์ไม่ก้าวออกมาและกลับบ้านด้วยเพราะฉะนั้นลายจ่ายซึ่งเป็นปลายอํานาจความชินต่อน,นิสัยของกูไม่รู้จักประมาณยิงทวีคูณขึ้นทุกวันไม่มีวันนุนละมานิสัยได้ถูกฝึก ในทางจับจ่ายจนพอตัวแล้วอะไรก็เลยเป็นของจําเป็นไปเสียทุกอย่างแม้รายได้ยังไม่ปรากฏแต่ความจําเป็นที่ท่วมทนเข้ามาอันเป็นเชิงบังคับให้จ่ายก็จะประกาศท้าทายแกตัวเองอยู่ตลอดเวลาซื้อเงินสดไม่ทันจําเป็นต้องซื้อเงินผ่อนนักข้าวซื้อเชื่อเครดิตนักข่าจริงๆก็ซื้อแกมโกงไปเลย ทั้งนี้เนื่องจากพุทธะนิสัยในทางผุ่มเฟือยจนเกินตัวถูกเวลาทรับน้อยหรือหมดไปส่วนนิสัยที่เสียจึงนับปันทวีคูณและรบกวนให้เราได้รับความเดือดร้อนเมื่อหาให้ไม่ทันก็ผลักดันไปในทางมิชอบนักข้าวก็เป็นโจรไปเลยทั้งๆท,ที่เราไม่อยากเป็นเช่นนั้นแต่เพราะสนิมเบื้องต้นก็เกิดจากเหล็กเล็กๆน้อยๆ ต่อไปก็กัดเหล็กให้เสียจนใช้การไม่ได้นอกจากนิสัยกลายเป็นคุณกลกลายเป็นเสียราย้ายนอกจากนิสัยกลายเป็นเสือร้ายตัวศัตรูต่อทรัพย์แล้วยังมีทางถ่ายทอดให้คุณนมุตและคุณอีิดารับไว้เป็นเครื่องสังหารตนต่อไปอีกเป็นเวลานานนี่คือโทษแห่งความไม่สำเนึกตัวจึงกลายเป็นนิสัยโรคระบาดติดต่อกันไปเรื่อยตลอดวงศสกุล ทิทุกคนเราก่อนจะทําอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบไม่เช่นนั้นจะเป็นทางให้ผู้อื่นเสียเพราะเราเป็นตัวอย่างไม่ดีอีกจํานวนมากเพราะผู้ใหญ่ทุกคนต้องเป็นแบบพิมพ์ท้องเด็กได้ทุกๆวัยถ้าแบบพิมพ์ดีสิ่งสําเร็จรูปมาจากแบบพิมพ์ก็จะกลายเป็นของดีไปตามๆกันเพราะฉะนั้นการจ่ายทรัพย์ไม่รู้จักประมาณและม,มีหลักเหตุผลข้ามประกัน ทรัพย์ที่มีอยู่จึงพร้อมที่จะจิบหายไปตามๆกันจนไม่มีอะไรเหลือเด็กที่เดินตามผู้ใหญ่ก็พอจะเสียทั้งทรัพย์และรับเอานิสัยไม่ดีไว้สังหารตนในอนาคตก็จะปรากฏแต่คนเสียหายไปทั่วโลกไม่มีใครจะฉลาดสามารถนำแผ่นดินเป็นทองทั้งแท่งไว้ได้เมื่อแผ่นดินถล่มบ้านเมืองก็ล่มจมไปด้วยโดยไม่ต้องสงสัยดังนั้นสมชีวิตาจึงเป็นธรรมค้ำจุนโลก ม่ให้กลายเป็นโลกที่ล้มเหลวผู้ต้องการความเจริญในทรัพย์สินและบุตรที่ดาที่ดีจึงควรเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ครองหัวใจอย่าเชื่อขีดขันหาความโลเลยิย่งกว่าธรรมจะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์และเป็นสง่าราศีจตุตเองและวงศ์สกุลตลอดกาลนานบทที่สี่กัญญาณมิตรตาคบเพื่อนที่มีน้ำใจเป็นธรรมงามทั้งความประพฤติและน้ำใจได้คติจากเขาเวลาเราเข้าคบค้าสมาคมใกล้ชิด จะติดต่อการงานหรือมีความจําเป็นเกิดขึ้นเขาช่วยเป็นพระนจัดทำชั้นพี่น้องร่วมมุทอนเดียวกันไม่เห็นจะได้ทายเดียวยังกล้าสละเป็นสละตายเพื่อเราด้วยเมื่อความคราจําเป็นเกิดขึ้นนี่เรียกว่ากันญานามิตรแปลว่ามิตรที่งามหรือสหายผู้เพิ่งเป็นเพิ่งตายจริงๆในขณะเดียวกันเราก็ควรบาเพ็ญตัวให้เป็นอย่างเขาด้วยไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นมิตรที่เรียกซซึ่งคล้ายๆไม่พึงปรารถนาอยากจะพบเช่นเดียวกัน พราะการคบมิตรมีน้ำใจกล้าเสียสละต,ต่อกันเป็นสำคัญมากในคราจำเป็นทั้งเขาทั้งเราไม่เช่นนั้นจะคบกันได้ไม่นานอาจเกิดความเมื่นหน่ายและหันหลังให้กันถ้าไม่กล้ามองหน้ากันตลอดวันตายก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนคบมิตรต้องังเกตบดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจคบด้วยความซื่อสัตย์ฝากีวิตจิตใจต่อกันจร,จริงๆจะเป็นเพื่อนสั่งเป็นตายกันได้ตลอดการนานตามที่ได้อธิบายมาส่วนสีธรรม เรื่องประดับกายวระาใจให้งอกงามด้วยบุญกุศลอันเป็นผลให้เกิดสุขในภพนี้ในภพหน้านั้นเป็นของสําคัญยิ่งก็รากเงาแห่งกุศลนั่นขึ้นอยู่กับกักธาคือความเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผลไม่เชื่อแบบกลุ่มเดาซึ่งค้นหาหลักฐานไม่ได้พูดยังง,ง่ายๆก็คือเชื่อดีชั่วบุญบาปว่ามีจริงสุขทุกข์จึงเป็นผลให้สัต ผู้ทำกรรมนื้เสว่ยทั่วหน้ากันและกรรมนั้นต้องเป็นของทุกคนซึ่งเกิดจากคนผู้ก่อเหตุไว้และเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะอำนาจแห่งพระกุศลที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ความเชื่อเหล่านี้เรียกว่าเป็นรากเน้าแห่งกุศลส,สามารถยังผู้บำเพ็ญความดีมีทานศีลภาวนาเป็นต้นให้บำเพ็ญด้วยความเต็มใจเพราะความเชื่อเป็นแรงงานสำคัญเมื่อผู้มีความเชื่อฝังอยู่ในใจแล้ว แม้จะให้ทานนักทาที่หรือภาวนาย่อมทําด้วยความเต็มใจฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นกาลังเพิ่มความเพียรในกิจการาต่างๆให้สำเร็จได้ตามใจหวังเพราะศรัทธาความเชื่อมั่นต่อความสําเร็จย่อมเป็นผู้นําของกิจก,ก,การต่างๆให้ถึงแดนแห่งความสมบูรณ์ได้ทุกกรณีศรัทธาจึงเปรียบเหมือนพืชอันดีที่จะควรบํารุงให้เจริญขึ้นด้วยธรรมออืน่นซึ่งเป็นอุปกรณ์แก่กันและกันผลงานที่จะ่าพึงได้รับ ย่อมสมบูรณ์ขึนน้นเป็นลำดับการมำเป็นฐานในรักษาศีลตลอดปัญญาความฉลาดรอบรู้ก็เป็นสิ่งที่ทําได้ง่ายเมื่อมีศรัทธาเป็นภักพ,พื้นแห่งความสมดุลอดอีแล้วจึงควระกล่าวได้ว่าคนทําดีจนปรากฏได้รับผลแห่งความสุขอย่างสมบูรณ์ย่อมสืบเนื่องมาจากความเชื่อมั่นในงานและผลของงานที่ตนจะถึงได้รับแม้พระพุทธเจ้าและสาวกถึงทราบว่าเป็นเพื่อประเสริฐเลิศโลกได้ พราะศัทธาเป็นรากฐานเราท่านทั้งหลายผู้มุ่งวิบากสมบัติอันไพ่บูรณ์ในเบื้งบงองหน้าจงเริมบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้เจริญขึ้นด้วยศรัทธาของตอนก็จะได้ประสบผลเป็นที่คึงพอใจในที่จะทรมปัจจุบันและสัมปรายาจะพบเบื้องหน้าโดยไม่ต้องสงสัยนวาสาแนแห่งกรรมเทศานานี้ขอบรรดาท่าน ู้ฟังจงยังศรัทธาให้ตั้งมั่นในพระศาสนาอุตสาบำเพนตนด้วยศรัทธาในจิตที่ชอบประกอบความดีอยู่เนืองๆก็จะได้ปรากฏความเจริญรุ่งเรืองในตนสิ้นกังวลภายในใจโดยนายที่ได้แสดงมาก,ก็สมควรกัเวลาขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอว่างก็มีด้วยเพื่อกาละชะนีขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ